ก็ได้นะ
นี่ก็เป็นมุมของที่ว่านั่งรอตัดผมร้านนี้นะครับ อย่างคลาสสิก โอเค อยู่นิ่งๆ ลูก อย่าไปเงย อย่าไป พอตรงๆ ตรงๆ ลูก ตรงๆ ตรงๆ ไหน ไหน
มา สุดท้ายแล้วลูก ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็นนะ ไหนๆ ละ
พอไปยุบเนี่ย
ไม่ต้องกลัวลูก
ดูจ้า กว่าจะเป็นทรงผมที่เรียบร้อยสำหรับวินเนอร์ คุณพ่อกับคุณลุงก็จัดการนะคะ หัว
หล่อมาก
หล่อไหม แบดบอยไหม แบดบอยเลยจ้า
จะเสร็จแล้วลูก จะหล่อสุดๆ แล้วเนี่ย แป๊บเดียว ครั้งแรกแม่เอาทรงไหนให้ดูเว้ย
แบดบอยเลยจ้า วินเนอร์แบดบอยเลยจ้า
เออฮือ มา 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 เนี่ย เหลี่ยมจ้ะ เนี่ย พร้อมละ
ยิ้มหน้าอย่างนะ
ยิ้ม
ยิ้มแล้ว โอ้ ยิ้มแล้ว
มดคอหนีนู่น แต่ก็ได้
หล่อมากครับ แบดบอยมากครับ
เยี่ยม โอเค เยี่ยม เยี่ยม นะ
ได้เหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Jaiim Channel ก็พากันมาตัดผมที่ร้านตัดผมชายพี่อสุรกายนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามวัดเด่นด่าน เยื้องๆ กันนะคะ วัดเด่นด่านอยู่ทางขวามือ ร้านอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ก็จะมีโรงเรียนถึงก่อนนะคะ แล้วก็มีป้ายตัดผมชาย เข้าไปเลย ร้านตัดผมก็จะอยู่ริมทางเลยนะคะ นี่ บรรยากาศรอบ สุดเท่ สุดหล่อบาร์เบอร์ ตัดผมชาย น้องวินเนอร์
ยืนนะ
น้องวินเนอร์ น้องวินเนอร์ครับ
ไหนครับ
ทรงผมแบบนี้นะคะ พี่บูจะตัดทรงอะไร
ตามช่าง
ตามใจช่าง เดี๋ยวถ้าหล่อนะ จะชวนคนมาเยอะเลย
เดี๋ยวจัดให้
ดูหน้าก่อน
ตัดและหลังตัดนะ
นี่ก่อนตัดหลังตัดนะคะ ขอแบบสั้นๆ หล่อๆ เท่ๆ รอรีวิวนะคะ
เข้ามาวัด บอลอนี่มันตีดี ตีหลานนะ ไม่ใช่ตีนะ
อัตราค่าบริการนะคะ แฟชั่น 100 ผู้ใหญ่ 60 เด็ก 50 เด็กเล็ก 40 บรรยากาศดีมากจ้า เอาวินเนอร์มาทำอะไรคะ วินเนอร์ตัดผมพ่อ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ดูไหมครับว่าจะหล่อไหม สั้นแล้วครับ รอจัดทรงครับ พี่กายสุดหล่อเป็นคนตัดให้ ดูซิจะหล่อเหมือนช่างไหม ดูนะคะ ใครขนาดไหน ราคาเท่าไหร่ ขนาดใหญ่ก็ราคาแพงนะคะ คนนี้จะขนาดไหน
โอ้ ได้ปืนใหม่เด้
หน้าเด็กลงเยอะเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ จากรีวิวก่อนหน้านี้ ตัดไปแล้วหล่อมาก ปลื้มมากค่ะ ดูซ้ายขวา ฝากร้านพี่ชายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ